เอาเลยนะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ และพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้ก็อยู่กับผม GornFer เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมเรา จะมานะครับผม พาหลอนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพี่กรณ์ก็อยากจะบอกว่าเสียงหน้าบ้านนั้นมันเสียงดังมาก ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับ ขออนุญาตปรับภาพเป็นโลนะจ๊ะ โอเคนะครับผม เรานะครับผมจะไปที่อันดับแรกเนาะ Halloween New Castle ไปฮาโลวีนก่อนนะครับ มันมีด่าน night หรือกลางวันแล้วก็อันนั้นนะครับ เราจะเอา กลางคืนไลน์นะครับผม โอเค โอเคนี่ครับผม บอกเลยว่าเสียงเกมหลอนมากนะครับ มันนะครับผมให้เราทำภารกิจในการ หาเด็กนะครับผมผู้รอดชีวิตนั่นเอง ซึ่งเสียงเกมหลอนนะ บอกตรงเฮ้ยเฮีย โอ้โหเออ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะมันกับมันต้องคำสาปอะไรสักอย่างนะครับ เราลองสังเกตด้านข้าง คือเสียงเกมแม่งหลอนว่ะ เราลองเดินดูรอบๆก่อนดีกว่า เฮ้ยเสียงหลอนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หนูหนูอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย ทำไม อยากจะบอกว่า ทำไมหนี Slender Man ไม่ได้ โห โหดร้ายโหดร้าย เฮ้ยกดผิด ไม่งเอ้ย มันต้องเอาด่านเออ กลางคืนนี่แหละแม่งกูแคสไม่ไหววะ คือไม่ใช่กลัวนะเว้ย มันมันหนีผีไม่ได้ไม่สนุกครับ คือเราวิ่งหนีไม่ได้อะ เด็กๆ เด็กๆอยู่ไหน ไอ้เหี้ยนี่หลอนวะ เด็กๆอยู่ไหนวะ ยากอะเนี่ยหมองตรง ไม่เหมือน Slender Origin ที่ให้เก็บเอ่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยมันนี่มีคนตายด้วย นี่เราคือผู้รอดชีวิตใช่ไหมนะ แต่เราก็กำลังจะกลายเป็นเหยื่อเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเหี้ย กูนึกว่าเด็ก เสียงมันคุ้นๆแถวนี้ อยู่ไหนวะ มึงมึงร้องไห้หรือมึงหัวเราะไว้ชิบหาย โธ่ หลบไปมา สัตว์เอ้ย หนูอยู่ไหนหนู มันไม่ง่ายเลยนะพูดถึง เด็กคนเดียวกูยังหาไม่ได้อะ หนู ไม่คือมันประเด็นคือมันหนีผีไม่ได้ครับ ถ้ามันหนีได้คือผ่านครับเกมนี้ แต่ก็ต้องยอมรับมันคือภาคแรกนะครับ Slender Origin หนึ่งนะครับภาคหนึ่งนะครับ เราเฮ้ย เสียงมันมาทางซ้ายว่ะเฮ้ย หนีได้ครับหนี หนีได้ครับ เฮ้ยหนีได้ครับหนีได้ครับ หนีได้ครับหนีได้ครับ เราต้องห้ามมองหลังนะครับ เราต้องสู้กับพลังมันให้ได้ <laughs> เราต้องห้ามมองหลังอย่างเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เราต้องห้ามสบตา Slender นะครับถึงเราจะรอด โอเครอดแล้วครับ ความรู้สึกมันบอก โอเคครับรอดแล้วครับ เหี้ยกูตกใจหมด เฮ้ย เนี่ย อ่า Slender มันฆ่าใครไม่รู้เราได้ยินเสียงอ้า โอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากูไม่ต้องกลัวมากูเฮ้ย เฮีย ฮาโลวีนเฮ้ยเฮียอ๋อ เฮ้ย โอ้โหดูครับ ภาพมันทำก็ใช้ได้นะครับภาคหนึ่งนะเนี่ยยอมรับว่านี่ภาคหนึ่งนะครับ แต่ภาคสามเหมือนเหมือนคนจริงมากเลยนะครับภาคสามอ่ะ โอ้โหโอ้โหเฮียโอ้โห ต้อนรับกูดีมากอ่ะ โอ้โหไอ้เฮียนั่นก็ลอยอ่ะลอยอยู่ได้มีความสุขครับ คือกูต้องหาเด็กว่ะ โอ้โห เสียงคนตายเยอะมากอ่ะว้าวว้าวว้าวเสียงคนตาย <laughs> เคยได้ยินไหมผมได้ยินบ้างครับ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย ไอ้แม่เดี๋ยวเหอะ มาแล้วครับ เสียงมาครับ เสียงมาครับ หืม นี่พี่กรณ์แคสล่าสุดนะครับ เฮ้ย มันได้ยินเสียงแถวนี้ว่ะ พอกูได้ยินเสียงเด็กถึงมึงก็จะเอากูนะ มันเดินไม่ได้ครับ พี่กรณ์ได้เสียงได้ยินเสียงเด็กแถวนี้ว่ะ มันเดินทีละนิดอะ ไม่ต้องกลัวให้มาแล้ว เฮ้ย รอดครับรอด เด็กอยู่แถวนี้แหละเราต้องเดินไปให้สุดก่อน พี่กรณ์ได้ยินเสียงเด็กแถวนี้ครับ นั่นครับ โอ้หนูน้อย พี่กรณ์ช่วยเด็กได้หนึ่งคนแล้วนะครับผม ไปครับ พี่กรณ์ได้ยินเสียงทางนี้ครับ เฮ้ยเสียงอีกาอีสัตว์ เราต้องไอ้นี้นะครับ ใจเย็นๆในการเล่นนะครับไม่งั้นเหมือนถ้าเราตกใจมันมันจะหันไปหา Slender เองนะครับที่มันหันไปหา Slender Man นั้นไม่ใช่พี่กรณ์หันไปนะครับ เกมมันจะหันไปเองนะให้เรารีบๆปัดปัดหน้าจอกลับมาให้หันกลับมาหนีอย่าไปสบตามันนะครับ ถ้าเราสบตามันแล้วเราก็จะเรียบร้อยนะครับ พี่กรณ์ได้ยินเสียงซ้ายมือ เฮ้ยตรงไป เด็กน้อย ได้ยินเสียงแถวนี้วะ เฮียมันทางเดิมนะ ได้ยินเสียงแถวนี้ นั่นไง เจอแล้วครับ ดีใจจัง เย่ เย่ ไปอีกครับ ได้ยินเสียงซ้ายมือครับผม นี่พี่กรณ์ไม่ได้เตรียมนะครับ ไม่เคยเล่นนะครับโหลดปุ๊บเนี่ยก็เพิ่งจะได้แคสนะครับ อุ้ยทางนี้ออกยากกว่าถ้าเจอ Slender จบเลยนะ โอ้ยอย่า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  เฮ้ย หันหลังไปหันหลังไป อยู่ติดกำแพงไว้ล่ะ ให้แสงมันหายก่อนครับโอเคแสงหายแล้วเราไปได้ครับ นี่มันต้องเล่นในโหมดเซียนใช่ไหม อ๋อ เราต้องรีบวิ่งออกครับ นี่นี่นี่โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว รอมันไปครับรอมันไป รอแสงหายโอเคแสงหายแล้วเราไปได้ครับ เออ อือหือดูดิ ภาพเกมมันก็ทำได้สวยเหมือนกันนะเว้ย เราต้องใจเย็นๆนะครับในการเล่น เฮ้ย เฮ้ย อือหือ ดีนะแม่งกูบังคับเร็วอะ โอ้โหพอเวลาได้เด็กมาเยอะแล้วแม่งเริ่มยากแล้ว เริ่มไม่ easy แล้ว กูได้ยินเสียงเด็กแถวนี้แล้วอะ โอ้ยของตก อ๋อเหมือนเราได้ยินเสียงเด็กในบ้านนะครับ พอเวลาเข้าบ้านปุ๊บคนร้องปั๊บ เฮ้ยมีเสียงฮือด้วยครับ ไม่เงย อ๋อเราใกล้เด็กมากครับ นี่ครับผม เฮ้ย มึง เมื่อไหร่อุ้ยมีเลือดตกมาด้วยครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยโหดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่แม่งจะจบปะ เอาเป็นว่าถ้ามันไม่มีที่สิ้นสุดก็พี่กรณ์หาเจออีกคนเดียวก็ต้องจบนะครับ คลิปยืดยาวไม่ได้ ยืดยาวเพราะเราไม่รู้ต้นหมายมัน ว่ามันจะจบยังไง เฮ้ยเราใกล้เด็กมากครับ นั่น อะไรเนี่ย อ่ะ แถมให้อีกคนนึง เห็นทางนี้มันน่าสนใจดี ขวามือ ใกล้แล้วครับ ใกล้เด็กมากครับ มันจะมีรูปเด็กขึ้นข้างบนนะดู เฮ้ย Slender สาดยายา เรียบร้อย ทั้งนั้นที่แม่งกูไม่เห็นหน้าผี อ่ะ เอาเป็นว่าพี่กรณ์ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าชอบ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม